ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอเช็คฟอร์ม 5 นัด ETH มั่นพีเล่นแบบนี้รอแต้มไหลมา เอริค เทน ฮากนายใหญ่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแสดงความมั่นใจว่าหากพวกเขายังเล่นเหมือนช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลนี้ คะแนนก็จะไหลมาเทมาอย่างแน่นอนในช่วงต่อไป ปีศาจแดงบุกเสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 ที่เซลเฮิร์ตพาร์คเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา พร้อมรั้งอันดับ 11 บนตารางคะแนนหลังผ่านไป 5 เกมเมื่อถูกถามว่าแฮปปี้กับฟอร์มการเล่นในช่วง 5 เกมแรกหรือไม่ โค้ชชาวดัตช์ตอบว่าไม่นะ แต่ตอนนี้เราได้เริ่มต้นแล้ว ฟอร์มการเล่นดีเลยแหละ แต่เรื่องสกอร์คือสิ่งที่เราไม่แฮปปี้ เราผิดหวังกับสกอร์ มันชัดเจนนะแน่นอนว่าผมรู้อยู่อย่างว่าในวงการฟุตบอลมันจะมีเส้นทางอันยาวไกล และเมื่อคุณเล่นด้วยคุณภาพแบบที่ตอนนี้เราปลดปล่อยออกมา คะแนนก็จะมาเอง ประตูก็จะมาเองเมื่อซีซั่นก่อนยูไนเต็ดเจอปัญหาการบาดเจ็บเล่นงานมากมาย แต่ตอนนี้ได้นักเตะส่วนใหญ่กลับมาแล้ว ทำให้พร้อมปรับตัวให้เข้ากับแท็กติกของโค้ช ตอนนี้มันแตกต่างออกไปเพราะเราสามารถทำงานกับทีมได้ เรากำลังสร้างโครงสร้างต่างๆ เพราะเรามีนักเตะที่กลับมาลงซ้อมแล้ว เรายังสามารถทำการเลือกตัวได้อย่างคงเส้นคงวา และแน่นอนว่ามันช่วยทำให้เกิดรูปแบบและความสม่ำเสมอ แล้วคุณจะเล่นได้ดีขึ้นคุณสามารถควบคุมเกมการแข่งขันได้มากขึ้น และคุณยังสามารถครองเกมได้เหมือนในครึ่งแรก แฟนแมนยูหวั่นใจเปิดสถิติด้านแย่กัปตันบรูโน่แฟร์นันด์ส่องผลงานบรูโน่แฟร์นันด์กัปตันทีมแมนยูเกมพบคริสตัลพาเลซออกมาย่ำแย่หลายจุดทั้งเรื่องความแม่นยำในการผ่านบอลและการเสียการครองบอลไปถึง 34 ครั้งเลยทีเดียวแมนยูมีโอกาสได้ประตูหลายต่อหลายครั้งโดยเฉพาะในครึ่งแรกแต่พลาดไปหมดส่งผลให้ฤดูกาลนี้ลงเล่นไปแล้ว 5 นัดเพิ่งเก็บได้แค่ 7 คะแนนรั้งอันดับ 11 ของตารางนักเตะปีศาจแดงที่โดนแฟนบอลวิจารณ์อย่างหนักในเกมนี้คือบรูโน่แฟร์นันด์กองกลางกัปตันทีมชาวโปรตุเกสหลังเป็นคนที่ทำเสียการครองบอลมากสุดในสนามถึง 34 ครั้ง นอกจากนั้นบรูโน่ยังมีความแม่นยำในการผ่านบอลแค่ 72% แย่สุดในบรรดาตัวจริงทั้งหมดที่ลงสนามและครอสบอลไป 6 ครั้งแต่ไม่เข้าเป้าเลยขณะเดียวกันตลอด 5 นัดที่ผ่านมาบรูโน่ยังทำสถิติเป็นนักเตะที่ได้โอกาสยิงรวมมากสุดที่ 17 ครั้งแต่ไม่เป็นประตูเลยในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ผลงานของบรูโน่เกมพบคริสตัลพาเลซ นาทีลงสนาม 90 ความแม่นยำในการผ่านบอล 60-83 72% ครอสบอลเข้าเป้า 6 ยิงหลุดกรอบ 3 พลาดโอกาสทอง 1 เสียการครองบอล 34 สถิติการเสียบอลของบรูโน่ในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้พบฟูแล่ม 20 ครั้ง พบไบรตัน 13 ครั้ง พบลิเวอร์พูล 12 ครั้ง พบเซาท์แฮมป์ตัน 15 ครั้ง พบคริสตัลพาเลซ 34 ครั้ง รั้งเบอร์1แมนยูสร้างสถิติทีมพลาดโอกาสสำคัญมากสุดในลีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำโด่งในฐานะทีมที่พลาดโอกาสสำคัญมากที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้หลังทัพปีศาจแดงสร้างสรรค์โอกาสได้มากมายแต่ท้ายที่สุดไม่สามารถส่งบอลเข้าไปซุกก้นตาข่ายได้อย่างที่ควรจะเป็น ลูกทีมของกุนซือเอริค เทน ฮากมีโอกาสเยอะแยะมากมายในแมตช์ล่าสุดที่บุกเสมอคริสตัลพาเลซแบบไร้สกอร์ส่งผลให้พวกเขาเก็บได้เพียง7คะแนนจากการลงสนามในเกมลีก5แมตช์ทำให้เรดเดวิลรั้งอยู่อันดับ11จากการเปิดเผยสถิติแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่าแมนยูไนเต็ดพลาดโอกาสสำคัญถึง17ครั้งในฤดูกาลนี้มากที่สุดในลีกโดยมีลิเวอร์พูล ท็อตแนมฮอสเปอร์และแอสตันวิลล่าตามมาอย่างห่างๆด้วยสถิติ12ครั้งสำหรับนักเตะของแมนยูที่พลาดโอกาสสำคัญได้แก่บรูโน่ แฟร์นันด์โจชัว เซิร์กซีและอาเลนโด การ์นาโชในทางกลับกันมาคัตแรชฟอร์ดซึ่งฟอร์มน่าผิดหวังเมื่อซีซั่นที่ผ่านมาแต่ทำผลงานได้โดดเด่นในฤดูกาล 2024-2025 ทางนี้ผลงานโดยรวมแสดงให้เห็นว่าสโมสรที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดเมืองผู้ดีมากที่สุด 20 สมัยยิงได้แค่ 5 ประตูจาก 5 เกมโดยมีค่า XG อยู่ที่ 9.4 ซึ่งหมายความว่าพวกเขาน่าจะยิงได้อย่างน้อย 9 ประตูในเวลานี้ ของจริงกำลังมาโอนาน่ามั่นแมนยูแกร่งหลังแข้งสำคัญหายเจ็บอังเดร โอนาน่าผู้รักษาประตูจอมหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดบวกหลังขุมกำลังสำคัญของทัพปีศาจแดงค่อยๆทยอยหายเจ็บกลับมาลงสนามช่วยต้นสังกัดได้ในช่วงที่ผ่านมาแมตช์ล่าสุดที่แมนยูไนเต็ดบุกเสมอคริสตัลพาเลซ 0-0 เกมลีกเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาสิ่งที่สาวกเรดอาร์มี่พอจะยิ้มออกได้บ้างก็คือการได้เห็นราสมุส ฮอยลุนกลับมาลงสนามได้อีกครั้งโอนาน่าเปิดใจหลังดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กกลับมาฟิตสมบูรณ์พร้อมช่วยทีมแบบเต็มอัตราศึกเขาเป็นนักเตะสำคัญของเราและเราทุกคนมีความสุขมากๆเพราะเขากลับมาแล้วส่วนไทเรลมาเลเซียก็กลับมาเมื่อวานดังนั้นสิ่งสำคัญก็คือทุกคนกลับมาและหลังจากนั้นผู้จัดการทีมจะเลือกจัดทีมซึ่งเราทุกคนแฮปปี้กับเรื่องนี้เราจะต้องดูราสมุส ฮอยลุนตอนที่อยู่ในสนามแต่ผมรู้ว่าเขาจะยิงประตูสำคัญสำคัญให้กับเราได้แน่นอนผมมีความสุขที่ได้เห็นฮอยลุนอยู่ในสนามเราอยากได้นักเตะของเรากลับมาเราต้องการลุค ชอว์กลับมาช่วยทีมด้วยโอนาน่าระบุ ปาร์เกอร์หนุนเทนฮากแย้มเป็นไปไม่ได้ที่จะพาแมนยูสำเร็จได้เหมือนป๋า พอปาร์เกอร์ยอมรับเห็นใจเอริค เทนฮากเพราะการเป็นผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเป็นงานฮารุโหดผมหวังว่าเขาจะสามารถทำอะไรบางอย่างได้แต่การพายูไนเต็ดกลับไปอยู่ในจุดที่สโมสรเคยเป็นภายใต้การคุมทีมของเซอร์อเล็กนั้นเป็นไปไม่ได้เลยปาร์เกอร์กล่าวฟุตบอลในปัจจุบันจะไม่ยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นสิ่งที่ผมต้องการให้เขาทำคือทำให้ยูไนเต็ดอยู่ในตำแหน่งที่จะแข่งขันได้และคว้าถ้วยรางวัลให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ไม่มีใครมองข้ามเขาอย่างแน่นอนถ้ายังคุมทีมยูไนเต็ดเขาสามารถคุมทีมไหนก็ได้ในประเทศหากได้รับโอกาสถ้าเขาได้งานกับลิเวอร์พูลสื่อจะแห่แหนเขาไปทั่วผู้คนจะมอบแอปเปิลให้เขาทุกวันเปรียบเทียบกับสิ่งดีๆแต่เพราะเขาคุมทีมยูไนเต็ดผู้คนจึงแทบจะมอบตุ๊กตาฝังเข็มให้เขาแทนปาร์เกอร์ยังโจมตีเจ้าของใหม่ของแมนเต็ดรวมถึงเซอร์จิมแรดคลิฟที่ไม่ปกป้องและความเคารพต่อเทนฮากมากกว่านี้หลังมีรายงานว่าเทรนเนอร์ชาวดัตช์จะถูกไล่ออกเมื่อจบซีซั่นที่แล้วคนใหม่ๆที่เข้ามาบริหารสโมสรพวกเขาอนุญาตให้สื่อพูดถึงเทนฮากในด้านลบก่อนนัดชิงบอลถ้วยผมคิดว่าพวกเขาควรรีบต่อสัญญากับเขานะมันแย่มากอีกทีมพวกเขาควรก้าวขึ้นมาปกป้องและตำหนิคนพวกนั้นมากกว่าปาร์เกอร์กล่าวเสริมมันถูกแต่งขึ้นมาไม่ควรปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้นพวกเขาไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเหมาะสมด้วยการดูแลเอริกก่อนเกมนั้นสโมสรต้องสนับสนุนเขาสิไม่ใช่ปล่อยให้เขาอยู่ในช่วงเวลาที่ไร้ความชัดเจน สื่อเยอรมนีเผยว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจับตามองออสการ์กล็อกกองกลางสโมสรเซาบวกมิดฟิลด์ทีมชาติอิสราเอลทำผลงานส่วนตัวได้ดีจนถูกเซาบวกดึงตัวจากมัคคาบี้เทลอาวีฟไปร่วมทีมเมื่อปี 2023 โดยตอนนี้หลายสโมสรใหญ่กำลังจับตามองกล็อกล่าสุดฟุตบอลนิวสื่อเยอรมนีเผยว่าทีมงานปีศาจแดงจับตามองกองกลางอิสราเอลแบบใกล้ชิดและมีโอกาสเข้าไปเจรจาในตลาดหน้าร้อนปี 2025 ผลงาน 9 ประตูกับ 18 แอสซิสต์ในซีซั่นที่ผ่านมาของกองกลางวัย 20 ปี สร้างความประทับใจให้ผีแดงนอกจากนั้นสื่อเมืองเบียร์ระบุว่าบอร์ดบริหารมองกล็อกเป็นตัวแทนระยะยาวของบรูโน่แฟร์นันด์รายงานเผยต่อว่ากล็อกเปิดโอกาสย้ายไปเล่นในพรีเมียร์ลีกเพราะนักเตะต้องการแสดงผลงานในเวทีระดับสูงอยู่ที่แมนเต็ดจะดำเนินการเต็มตัวหลังจบฤดูกาลนี้หรือไม่โดยสื่อเยอรมนีทิ้งท้ายทีมงานปีศาจแดงจะติดตามผลงานกองกลางอิสราเอลอย่างต่อเนื่องก่อนตัดสินใจขั้นสุดท้าย ผีช็อตลิสลิกกลางแมวดำฉายานิวจูดสโมสรแมนเต็ดตกเป็นข่าวแสดงความสนใจคริสริกกองกลางจากซันเดอร์แลนด์ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเพื่อเป็นขุมกำลังแห่งอนาคตรายงานจาก SITC ว่ายุทธศาสตร์ของทีมยูไนเต็ดยุคอินออสปอร์ตมีทั้งแบบแก้ปัญหาระยะสั้นหรือเน้นที่ลงทุนระยะยาวเพื่ออนาคตกรณีของริกส์วัย 17 ปีคืออย่างหลังเพราะศักยภาพที่แสดงออกมาจนถูกตั้งฉายาว่าจูดเบลลิงแฮมคนใหม่ภาพรวมของแข้งผู้ดีเล่นไป 7 นัดทุกรายการซีซั่นนี้ทำได้ 1 ประตูสัญญามีถึงมิถุนายน 2027 ราคาประเมินยังต่ำกว่า 1 ล้านปอนด์ สโมสรแมนเต็ดโตเป็นข่าวแสดงความสนใจไทเลอร์ดิบลิงวิงแบ็กหนุ่มเซาท์แฮมป์ตันเพราะลีลาเร้าใจมีส่วนกับถึง 3 ประตูฤดูกาลนี้รายงานจากเอ็กโคเดลี่ว่าผู้เล่นวัย 18 ปีถูกเฮดโค้ชรัสเซลมาตินจับเล่นวิงแบ็กขวาทั้งที่ถนัดเท้าซ้ายลงสนามแล้ว 7 นัดทุกรายการทำไป 1 ประตู 2 แอสซิสต์ล่าสุดคือส่องตะข่ายอิปสวิชเกมเสมอ 1-1 วันนี้เหตุผลที่ปีศาจแดงต้องการผู้เล่นอังกฤษคนนี้เพราะเห็นฝีเท้ากับตาตัวเองเกมปราบนักบุญ 3-0 เมื่อสัปดาห์ก่อนโดยดิบริงเลี้ยงเผาเอาจุดโทษอีกประการคือนักเตะกำลังเข้าสัญญาปีสุดท้ายโดยยังไม่เป็นเพิ่ม มันจึงประจวบเหมาะให้ทาบทามแบบพร้อมเสนอค่าจ้าง อยากให้มาร่วมทัพแบบฟรีเอเย่นต์ซัมเมอร์หน้า การมาของดิบริงยังทำให้ยูไนเต็ดมีทางเลือกสำหรับแบ็คขวาที่เป็นจุดบอดมานานอีกด้วย ท่าทีจากนักบุญแน่นอนไม่อยากเสียเพชรเม็ดงามออกไป เรียกตัวแทนเจรจาเพื่อต่อสัญญาใหม่ ถึงตอนนี้ยังไม่ชัดเจนว่าคืบหน้าอย่างไร แต่จุดยืนทีมคือไม่อยากเสียฟรี หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ